มีคนเม้นต์มาบอกว่าเป็นคนไหล่กว้างแล้วก็ช่วงล่างเล็กจะแต่งตัวยังไงดี วันนี้นะคะก็เลยทำคลิปมาตอบคำถามกันเลยดีกว่านะว่าสาวอ้วนไหล่กว้างช่วงล่างเล็กนะคะจะแต่งตัวยังไงดี ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอย่าลืมกด save ไว้นะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะฝากกดติดตามกันด้วย เพราะว่าก๊อฟจะมีเทคนิคนะคะ สาระดีๆเกี่ยวกับสาวอ้วนมาฝากทุกท่านแน่นอนเลย ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตัวก๊อฟเองนะคะเป็นสาวอ้วนแล้วก็ไหล่กว้างมากๆ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะ คือแบบว่าไหล่ใหญ่มากแล้วคือแขนก็ล่ำบึกมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ถนัดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสาวอ้วนไหล่กว้างนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ช่วงล่างนะเล็กจะแต่งตัวยังไงดี เรามาดูกันค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ เราใส่เป็นเสื้อปาดไหล่แบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ สาวไหล่กว้างนะคะ ไหล่หนาแบบนี้นะ เวลาที่เราใส่เสื้อปาดไหล่นะคะ มันก็จะทำให้ไหล่ของเรานะคะ ดูเรียวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไหล่หนาๆไหล่กว้างๆนะคะ บางทีเนี่ยเวลาที่แบบว่าถ้ามันไม่มีอะไรปาดไหล่ใช่ไหมมันก็จะแบบเป็นประมาณนี้เนี่ย มันก็จะดูแบบว่าบึกแล้วก็ดูแบบล่ำเหมือนนักยกกล้ามเลยใช่ไหมแต่ว่านี่เลยค่ะใส่เป็นเสื้อปาดไหล่แบบนี้นะคะ ได้ความแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ แล้วก็พรางต้นแขนพรางไหล่ใหญ่ ๆ ของเราได้ดีมากเลยค่ะ และนี่เลยค่ะ อย่างที่สองนะคะ สาวไหล่กว้างนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเล็กนะคะ ก็ขอแนะนำกางเกงทรงนี้เลยค่ะ กางเกงขากระบอกใหญ่นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ การที่เราใส่กางเกงขากระบอกใหญ่แบบนี้ใช่ไหมคะ ช่วงสะโพกเนี่ยนะมันจะมีความหลวมๆนิดนึงนะ เราสะโพกเล็กหรือว่าเราช่วงล่างเล็กนะคะ การที่ใส่กางเกงขากระบอกใหญ่แบบนี้เนี่ย มันจะทำให้นะคะช่วงล่างของเราเนี่ยมันดูสมส่วนกับท่อนบนนะ เราอาจจะเลือกขากางเกงนะคะ ที่ประมาณแบบกำลังพอดีแบบนี้ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป มันจะได้ดูท่อนล่างแล้วก็ท่อนบนนะคะ สมส่วนกันแบบนี้นี่เลย สาวไหล่กว้างท่อนล่างเล็กนะคะ ก็จะแต่งตัวได้ดูแบบสมส่วนแล้วก็ดูสวยด้วยค่ะ อย่างที่สามนะคะ เสื้อแขนเว้าค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะนี่เลย เสื้อแขนเว้าแบบนี้นะคะ จะทำให้สาวไหล่กว้างๆไหล่ใหญ่ๆแขนใหญ่ๆแบบก๊อฟนี่นะคะทำให้นะคะแขนเรียวเล็กนะคะ แล้วก็เนี่ยอย่างเส้นแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะดูแบบพรางสายตา มันดูแบบว่านำสายตาให้ไหล่หนาๆของเราเนี่ยนะคะ ดูเรียวมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นเสื้อแบบแขนเว้าแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าก๊อฟต้องขอแนะนำอย่างนี้นิดนึงว่าเวลาที่เราจะใส่เสื้อแบบพอดีตัวหรือว่าแขนเว้าหรือว่าแขนอะไรแบบนี้นะ เราจะต้องเลือกขนาดของเสื้อให้พอดีกับตัวไม่รัดจนเกินไปนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เวลาที่เราใส่เสื้อรัดจนเกินไปเนี่ยอย่างตัวนี้ใช่ไหมถ้าเราใส่แบบเสื้อแขนเว้าแล้วรัดเนี่ยรัดมากๆไม่พอดีกับตัวเนี่ยจะทำให้เนื้อด้านข้างปิ้น ยิ่งดูน่าเกลียดไปอีกนะ การใส่เสื้อแขนเว้าแบบนี้นะคะขนาดกำลังพอดีกับสัดส่วนของเรานะคะ ก็จะได้ลุคแบบดูดีด้วยและที่สำคัญนะคะไหล่ใหญ่ๆของเราเนี่ยก็จะดูเรียวมากยิ่งขึ้นด้วย บอกเลยว่าเสื้อแขนเว้าแบบนี้นะใครที่ยังไม่มีรีบจัดด่วนเลยค่ะ และอย่างที่สี่นะคะ นั่นก็คือกระโปรงทรงป้ายหรือว่ากระโปรงที่มันมี detail นะคะ ข้างหน้าอะไรแบบนี้นะ เพราะว่านะคะสาวสะโพกเล็กนะคะ หรือว่าสาวท่อนล่างเล็กใช่ไหมคะเวลาที่กระโปรงเนี่ยมันมี detail นะ มันจะทำให้ detail เนี่ยมันจะมีความแบบเพิ่ม layer นะคะ เพิ่มชั้นๆของเราเนี่ยให้มันดูแบบว่ามีความหนามากยิ่งขึ้น อย่างตัวนี้เป็นกระโปรงทรงป้ายที่มีกางเกงข้างในใช่ไหม ตรงกระโปรงของเขาเนี่ยนะคะก็จะมี detail จีบๆแบบนี้ทำให้สาวสะโพกเล็กนะคะ ดูสะโพกใหญ่มากยิ่งขึ้น หรือว่าใครที่แบบว่าอาจจะเป็นขาเล็กนะคะ หรือว่าช่วงล่างเล็กนะคะ ก็จะทำให้รูปร่างของเรานะคะ ดูแบบว่าดูหนามากยิ่งขึ้นนะ มันจะได้สมดุลกับท่อนบนแบบนี้นะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราอาจจะเลือกเป็นกระโปรงทรง เอ ก็ได้นะ จะทำให้สาวท่อนล่างเล็กนะคะ หรือว่าช่วงล่างเล็กนะคะ ดูหนามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สวยด้วยค่ะ อย่างที่ห้านะคะก็คือเสื้อคอกว้างนะคะ หรือว่าเสื้อคอลึกนิดนึงนะคะ เพราะว่าสาวนะคะที่ไหล่ใหญ่ไหล่หนานะคะ การที่เราใส่คอลึกๆแบบนี้นะคะ มันจะได้ดูแบบนำสายตาให้มันดูมีความเซ็กซี่นิดนึงนะ จากที่แบบว่าคนอื่นใช่ไหมจะมามาโฟกัสที่ไหล่ใหญ่ๆ หรือว่าแขนใหญ่ๆของเรานะคะ อาจจะเป็นการโฟกัสที่ช่วงคอของเรานะ ที่ออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่นิดๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบแบบโป๊มากอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะใส่เป็นเสื้อสไตล์คอยูแบบก๊อฟใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ ได้รูปแบบเซ็กซี่เซ็กซี่และที่สำคัญนะคะ มันทำให้ไหล่ใหญ่ๆนะคะ ไหล่กว้างๆนะคะ ดูเรียวมากยิ่งขึ้น บอกเลยว่าเสื้อแบบนี้นะคะ ใส่สวยมากๆ จะใส่กับกระโปรงก็ได้นะคะ หรือว่าเสื้อตัวนี้นะคะ แบบนี้จะใส่กับกางเกงก็สวยนะ และนี่เลยเราใส่กับกระโปรงทรงป้ายเมื่อกี้ ทั้งเซตแบบนี้ สาวไหล่ใหญ่นะคะ ไหล่กว้างกับช่วงล่างเล็ก ชุดนี้บอกเลยเอาอยู่แน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะ ห้า สิ่งนะคะ ห้า ไอเทมที่สาวไหล่กว้างนะคะ ช่วงล่างเล็กนะคะ บอกเลยว่าต้องมี ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกด save ไว้นะ หรือว่าใครที่ดูในคลิปนี้นะคะ อยากจะให้ก๊อฟนะคะ แนะนำการแต่งตัวสำหรับสาวนะคะ รูปร่างแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ และสำหรับสาวๆไหล่กว้างนะคะ ถ้าชอบไอเทมไหนที่ก๊อฟแนะนำนะ คอมเมนต์มาบอกกันได้ ชอบเสื้อชอบกระโปรงหรือว่าชอบกางเกงอะไรอย่างนี้นะคะ พิมพ์มาบอกกันได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปก่อนค่ะ